สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ข่าวดีคลังเตรียมแจกเงิน 30,000 บาท ให้พี่น้องเกษตรกร 9 ล้านครัวเรือน โดยจ่ายเงินสดเข้าบัญชีธนาคารค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตคลิปออกใหม่นะคะ ด้านนายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ออกพระราชกำหนด กู้เงินเยียวยาดูแลเศรษฐกิจ วงเงิน 1 ล้านบาทนั้น ในส่วนการให้ความช่วยเหลือ และเยียวยากลุ่มเกษตรกรเบื้องต้น มีแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรเป็นรายครัวเรือน โดยการจ่ายเงินสดเข้าบัญชีธนาคารของเกษตรกร เหมือนกับการช่วยเหลือกลุ่มลูกจ้าง แรงงาน และอาชีพอิสระ ที่รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือเป็นเวลา 6 เดือน สำหรับตัวเลขกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์เบื้องต้นฐานรากจากข้อมูลเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ มีประมาณ 9 ล้านครัวเรือน ส่วนจะให้ถึงครัวเรือนละ 30,000 บาทหรือไม่นั้น กำลังดูความเหมาะสมกับงบประมาณที่มีอยู่ โดยรัฐบาลจะดูแลเกษตรกรควบคู่กับการบรรเทาฝนแล้งด้วยนายอุตตมะได้กล่าวไว้ค่ะ ด้านนายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ธกส.กำลังรวบรวมข้อมูลเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมเกษตรกร เพื่อตรวจสอบว่ามีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งหมดเท่าไหร่ และตรวจสอบข้อมูลที่ซ้ำซ้อน เนื่องจากบางรายครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรหลายอย่าง เช่น ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เป็นต้น จึงมีการขึ้นทะเบียนกับหลายหน่วยงาน ทั้งนี้คาดว่าจะมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือจากมาตรการนี้จำนวน 8-9 ล้านครัวเรือนค่ะ ซึ่งเดิมได้พูดคุยกับกระทรวงการคลังว่าจะจ่ายให้เกษตรกรจำนวน 15,000 บาทต่อราย เท่ากับการที่รัฐบาลจ่ายเงินให้กับผู้ประกอบอาชีพอิสระ แต่ขณะนี้ครม.มีมติเพิ่มเติมให้จ่ายเงินกลุ่มคนดังกล่าวเป็น 6 เดือน เป็นเงิน 30,000 บาทต่อรายนั้น ดังนั้นธกส.จึงได้หารือกับกระทรวงการคลังว่าจะสามารถช่วยเหลือเกษตรกรจำนวน 30,000 บาทเหมือนกับกลุ่มอาชีพดังกล่าวได้หรือไม่ นายอภิรมย์ได้กล่าวไว้ค่ะ ส่วนวิธีการโอนเงินนั้น หากเกษตรกรรายใดมีบัญชีธนาคารของธกส.อยู่ก่อนแล้ว หากได้รับสิทธิ์ ธกส.ก็จะโอนเงินผ่านบัญชีธกส.ให้เลย ส่วนเกษตรกรรายใดที่ไม่มีบัญชีของธกส.
ก็จะให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แจ้งกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารอื่น หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน ที่เว็บไซต์ของธกส ซึ่งจะเป็นช่องทางพิเศษที่ธกสจัดทำขึ้นมา เพื่อให้การโอนเงินมีความรวดเร็วค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่กระทรวงการคลังเตรียมช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ส่วนจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ให้พี่น้องเกษตรกรรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ